ก็สร้างมันแล้วไผแซวก็บ่สนดอก ฉันนี่ขอบอกคนบาปก็มีหัวใจ บ่ได้แย่งของเขาแค่ชั่วคราวบาปได้จังใด แค่เห็นหน้าอายหัวใจก็พอมีแรงบ่ได้แสดงกันให้เป็นน้อยบ่ว่า คันแม่นอายกล้าป่าเมียมาเฟียกับน้องอย่าปล่อยให้เหงานั่งเศร้าน้ำตาเลยน้องไอายมีเจ้าของแต่น้องหักเบิดใจ เป็นไปได้ปานมาซาเด้อคุณพี่เป็นไปได้ปานมาซาเด้อคุณพี่แห่งได้เด้อใจน้องของหาพี่ชายมันเป็นไอเลือกอยู่กับนางยายเคียงนะกันมาพี่ชายขึ้นรอยบ่ได้เลยว่าเขาดับพี่ของพี่น้องย่อยพี่ชาย
เดี๋ยวส่งต่อให้กับทีมงานรถแห่หนึ่งแล้วกันนะครับช่วงนี้ช่วงชาว sound check แล้วกันนะ เช่าระบาดวะ
ย่างไปว่ามันเสียเงินให้เขา บัดได้กลับขึ้นเมือง
ครับสวัสดีครับผมเอามาให้กำลังใจกันหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับผู้ใดที่สิมาเนาะพี่น้องเนาะอย่าลืมครีมกันแดดเอามาเยอะๆเพราะว่าตอนนี้
เออ
เอาเชือกกันแดด
เอาเคียกันแดดมา
เออ
เออ เอา
ยอดสวัสดีครับ ยาวไปยาวไปยาวไป
ได้เสด็จได้เสด็จ ได้เสด็จหน่วยหนึ่ง ขึ้นแล้ว วันนี้มาสามคันเหมือนเดิมหนึ่งสองแล้วก็ไทยรถแห่นะพี่น้องเนาะ นี่บอกฉากเขาถามหากันหลายๆดิ
นี่ละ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 
หลุดแล้วหลุดแล้ว
รู้แล้ว
มาที่นี่หลุดแท้
เอ๊ะตอนนี้เขาหมานมากมา
เออรู้แท้พ่อใหญ่คำผาน
คือถือว่าเป็นเป็นเจ้าแรกๆที่หันมาใช้เป็นจอ แอล อี ดี เนาะพี่น้องเนาะส่วนใหญ่ก็สิเป็นฉากเป็นฉากเป็นจอ แอล อี ดี ก็มีบางวงแต่แต่ถือว่าเป็นเป็นวงแรกๆแมน ล้ำมาก
ลำอีหลีว่าโจว่าจะใส่ชุดทะลุมิติแล้วแล้วว่ะ
เออ แบบนี้ไงติดตั้งครั้งเดียวแล้วเลย
เออ
แมนบอ
โอ้ยากยาก
ฮะ โอ้ยาก
ยากมันยาก
<laughs>
หุย
อืมไม่ยากดอก
เพราะว่ามันเป็นจอ แอล อี ดี ไหม
เอาให้กำลังใจทีมงานบ่หลับบ่นอนสู้ผู้สู้คนเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็อยากให้มากกันหลายๆ เออ เสื้อว่ามันก็ลำบากกว่าเก่านะพี่น้องมันก็บ่คือฝนฝนบ่ตกดอกแต่ว่าตกไม่ตกเราก็ต้องมา
เอาบัตรคือว่าไปเอาครีมกันแดด
เออเพราะว่าเฮาเอามาให้กำลังใจเจ้าเขาเข้าใจอยู่พี่น้อง
ที่กันเดือดกลับล่ำแล้ว
ฮะ กับม่อมบาง เอา แล้วก็มื้อนี้เขาก็สิผู้ใดมามื้อนี้ได้เป็นดาราเบิร์ดเดย์ออกกล้อง เจ โอ วัน เจ โอ ทู
ใช่ค่ะ
จอเจลทู Official ครับ
ยังก่อพี่
ไก่อยู่หนางานก็มี
จอเจลทู
นิดจอนเอออันนั้นไอ้ใจไก่บับ
ครัวคุณหนุ่ย
เออ ฮะ
ครัวคุณหนุ่ยค่ะ
ครัวคุณหนุ่ย
ค่ะ
แม่นแม่นนั่นไปได้กับน้องกันแม่นบ่
แมนค่ะแมนค่ะ
โสดอยู่
นึกว่า
หลงอีหลีได้พอติอย่าเอิญพอ เรียกพี่เลยจ้ะ
เออ บอแมนค่ะบอแมนค่ะ
เอาเอา
ผู้ใหญ่กระป๋าเตรียมเต็มมาเต็มยำตูดนะครับชุดกันนอนครับชุดกันร้อนครับไม่ชุดกันหนาว
ครับ ไว้โตเกียวประท่าน
เออ
มาจะโดนแล้วพี่น้องจะว่าปึกกี้แล้วไปหาลูกสาว อ่าโยมันต้องออกมา
อ๋อ
เอา
หาลูกสาวก่อนจังหวะมาก
แมน
เขาก็แลนออม เขาก็แลนออมรถขึ้นกับเก่าตัว
เออบอก
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ลูกคู่พอ
โอ้ฟูแล้วมันว่า
อ๋อแต่ก่อนนี่แลนออกรถเลย
ตะกี้ฟูเขา
เออ
ตะกี้คู่เขาเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เขาคู่ขึ้น
เออมันเขาฟูขึ้น
เช็คทดสอบ
เอา
สวัสดีครับ
อันนั้นต่อที่บัดนี้อันนี้เล่นไม่โดนหรอบอก
ขอเสียงพี่น้องคนพยานฝนนะครับผม
เออ
มาครับพี่น้องครับมาร่วมสนุกกับพวกเรารถแห่ลำเพลินเต้ยเสดิร์ด
ไปแตกเงินน้อยๆเบิดอีหลีเด้
นะครับรถแห่สาวน้อยเพชรบ้านแพงหน่วยหนึ่งหน่วยสองนะครับพร้อมกับ
มามามีแต่ให้อยู่แบงค์ยี่สิบหลายอยู่เลยนี่
นะครับรถแห่ไทยรถแห่นะครับเมื่อนี้นะครับฝนบยานนะครับยานตะบอเดเลนนะครับยานตะบอเด สามข้อมูลสื่อในกับพี่น้องเฮานะครับเนาะนะครับเรามาร่วมสนุกกับพวกเราครับวันนี้วันเปิดฤดูกาลนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับอ่ะจะดีขออนุญาตเช็คเศร้าสมุกงานเพลงกันแล้วกันนะครับผมหลังจากนั้นกสิส่งบอกเข้าสู่ให้กับพี่น้องนะครับ สวัสดีนะครับช่อง YouTube ทุกๆช่องด้วยกันแล้วกันเด้อนะครับสู่ฝนไปน้ำกันนะครับเมื่อนี้นะครับเนาะ นะตั้งแต่เมื่อคืนนี่ว่าสุดยอดอีหลีครับพี่น้องเข้านะครับขอบพระคุณสำหรับ ทางพี่น้องนะครับยูทูบเบอร์ช่อง YouTube ทุกๆช่องนะครับ วันนี้นะครับเราจะสู้ฝนไปด้วยกันนะครับ บ่ต้องยานนะครับเนาะเออเขาอยู่ใต้ฟ้ามานี่ ถือว่าเป็นบุญบังไฟเนาะ <laughs> มื่อนี้ถือว่ามาเอาบุญบังไฟครับพี่น้องครับ
คือว่ามีขอบคุณ
สู้เด้อไอขอเป็นแรงใจเอินเผชิญความมน มีความบุญบน กวนใจ จนทำให้เหงา ต่อสายมาเด้อบ่ต้องอายบอกกับแฟนเก่ามือถือยังมีชื่อเจ้า แม้เราเลิกกันนานปี หากเขาเป็นตาอย่าลืมหาทาง